สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเปิดแว่นเลยเหรอเนี่ย
เปิดแว่น
วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ยน้อง
มานั่งรอฝนตกอยู่กับพ่อ
วันนี้อยู่กับใครครับวันนี้ แล้วหนูชื่ออะไรคะเนี่ย
น้อง power ชื่อเป็นเพชรเลื่อน
<laughs> ไม่ต้องพูดใกล้ไม่ต้องพูดใกล้พูดห่างก็ได้ แล้วทำอะไรให้ครูครับวันนี้
ใช้ให้เขา
ใส่แว่นใส่แว่นหน่อยสิเนี่ยแว่นแพงนะเนี่ย แพงนะเนี่ย เท่าไหร่นี่ ได้ยินข่าวว่าซื้อมาแพงนะแว่นเนี่ยนะ ดูตรงๆสิ ตั้ง30 บาทนะเนี่ย <laughs> มีอะไรคุยกับ
ไม่คุย
FC บ้าง
อย่าลืมกดไลค์
เอา เพิ่งเปิดมา จะฝากแล้วซะงั้นเลย ทำอะไรกันดีวันนี้ นั่น Q&A ดีกว่าพ่อว่านะถามตอบดีกว่าไหม
ถามตอบ
ถามตอบพ่อถาม Power นะแล้ว Power ตอบเป็นคนตอบนะคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
วันนี้ก็ฝนตกนะวันนี้ปกติก็ต้อง พาน้อง Power ออกไปเดินเล่น ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ทักทาย FC ในหมู่บ้านนะครับ รีฝนตกออกไปไหนไม่ได้ นี่ก็ 5:30 น้อง Power ไม่ได้ปั่นจักรยานเลยเนาะวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับฝนตกเนี่ย
ฝนตก
เป็นยังไงบ้างครับฝนตก
เป็นยังไงบ้างฝนตก
ตอบให้พ่อฟังหน่อย ฝนตกคืออะไรครับลูก
ฝนตกคืออะไรพ่อ
นะฝนตกแล้วเป็นยังไงลูก
ฝนตก เป็นตลาด
<laughs> ฝนตกแล้วเป็นตลาดนี่ความรู้ใหม่นะครับเนี่ย
ของเราใหม่
ฝนตกแล้วเป็นตลาด
ฝนตกแล้วเป็นตลาด
มันเป็นยังไงลูกฝนตกฝนนี่มันมาจากไหนครับฝนเนี่ย
ฝน
อ่ะดร.พิมารีลองพูดให้ฟังหน่อยนะ ฝนมาจากไหนครับฝน
ฝนละตลาด
ฝนในตลาด
ฝนในตลาด ฝนในตลาด
ฝนนี่มันอยู่ตลาดใช่ไหมครับลูก
นี่เป็นอยู่ตลาด
อยู่ตลาดไหนคะฝนอะ
อยู่ตลาดเซเว่น
ตลาดเซเว่น ฝนอยู่ตลาดเซเว่นเหรอคะลูก
ตลาดเซเว่น
ฝนชอบอยู่ตลาดเซเว่น และตลาดอื่นมีฝนไหมคะ
ตลาด
ตลาดโลตัสมีฝนไหมคะ
มีฝนค่ะ
เอาเหรอ เอาฝนในชอบอยู่ตลาดเหรอคะ
ฝนชอบอยู่ตลาด
แล้วถ้าเผื่ออยู่วัดเนี่ยมีฝนไหมคะอยู่วัด อยู่วัดมีฝนไหมคะลูก
อยู่บ้านมีฝนค่ะ
เป็นฝนมันต่างกันนะฝนอยู่วัดกับฝนอยู่ตลาดเนี่ย
ตลาด
เวลา Power เห็นฝนตกแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกเป็นยังไงบ้างรู้สึก
รู้สึกเป็นตลาด
<laughs> เห็นจำคำเดิมเป็นตลาด
นี่แต่
โอเคถ้างั้นเราเปลี่ยนเรื่องใหม่เราไม่เอาเรื่องฝนละ
เป็นคนละ
คุยกันเรื่องอื่นดีกว่า เรื่องหมานะหมา เพราะว่ารู้สึกว่าในหมู่บ้านก็มีหมาหลาย มีน้องหมาหลายตัว
ตัว
น้อง Power กลัวหมาไหมคะ
ไม่กลัวหมา
นะ
และ
แล้วชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับหมาเนี่ย
ไม่เสร็จนะ
น้อง ชอบน้องหมาชื่อว่าอะไรเป็นพิเศษคะ
ไม่ใช่ที่
น้องอะไรที่ Power ชอบอ่ะน้องหมาชื่ออะไรคะ
น้ำมันชุบชิวานี
<laughs> อีไม่ใช่หมาตัวนี้ไม่ใช่หมาตัวนี้พูดถึงหมา น้องหมาที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะหมา ที่ Power ชอบอ่ะ ตัวไหนบ้างชื่ออะไร จำไม่ได้เลยอ่ะ
มันได้แล้ว
น้องอะไรนะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะชื่อน้องอะไรนะ
หาชิน้อง
น้องอะไรคะ
น้อง power
เอ้ยหมา
มา
น้องหมานะที่ Power ชอบน่ะ
ชอบ
ชื่อน้องอะไรนะชื่ออะไรคะ
ชิน้อง power
อู้ย อันนี้คือ น่าจะชัดเจนนะครับผมน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> คำถามต่อไปดีกว่า น่าจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องหมาเท่าไหร่
ชื่ออะไรมาเท่าไหร่
เอาเรื่องรถดีกว่าเรื่องรถนะ ในหมู่บ้านเนี่ยรถเยอะเวลา พาออกไปเดินเล่นไปขี่จักรยานเนี่ยรถเยอะ Power ชอบรถสีอะไรลูก
ชอบสีอะไร
ฮะ ชอบสีอะไรกันนะใส่แว่นให้ดูหน่อยนะใส่แว่นน่ารักน่ารักให้ดู อันละ30 บาทแพงนะเนี่ยกว่าจะได้ สั่งเป็นเดือนเลย
เดือน
อ๋อดูไม่ชัดเหรอลูก
ไม่ใช่
ชอบรถสีอะไร
โชครถสีแว่นตา
สีแว่นตาอ๋อ
แว่นตา
อยู่บ้านมีรถไหมคะ
จะไม่มีรถค่ะ
รถชื่ออะไรรถอะรถยี่ห้ออะไรรถชื่ออะไร
แล้วยี่ห้อ power
โอ้ อะไรบุญอะไรนะ
บุญ
บุญอะไรนะบุญอะไร
มุ ไลกา
บุญไล่กา
มุไลกา
ตีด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  รถชื่อบุญไล่กา
เราชื่อบุไลกา
คันสีขาวอ่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อ ค่ะ ชื่อน้อง power
โอ้ยไม่ได้สาระเลย <laughs> น้อง Power เอางี้แล้วกันเอาความสามารถพิเศษชอบร้องเพลงไหมคะ
ชอบร้องเพลงค่ะ
เอาถ้าชอบร้องเพลงแล้ว เราถนัดแนวไหนคะเนี่ย
ชอบแมวค่ะ
ไม่ต้องพูดใกล้ไม่ต้องพูดใกล้เดี๋ยวล็อกไว้เด็กล็อกเด็กคนนี้ก่อน ชอบแนวไหนแนวไหน มันจะมีแนวเอางี้ก่อนเอางี้ก่อน
นะ อันนี้กัน
แนวสตริง แน
นาสติง
วสตริงแนวลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
หรือว่าแนวแบบ
แนวแววแบบ
อีสานอีสานอีสานอินดี้อะไรอย่างเงี้ย
ชาติ สัตว์อินดี้
หรือว่าแบบสากล
สากล
เราชอบฟังเพลงแนวไหนร้องเพลงแนวไหนคะ
ร้องเพลง
หรือเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตอะไรเนี้ย
เพลงอะไรที่ชอบร้องคะ
ที่ชอบร้อง
ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงลำวงเพชรเลือด
ตอบดีๆเอาตอบดีๆเราตอบเลยเพลงอะไร
เพลงน้ำพัดโลก
1,000 กิโล เพลง1,000 กิโลร้องว่าไงคะร้องให้ฟังหน่อยนะ
1,000 กิโล จากคอทอง มีตำนานเก่าค้าเหลืองหนึ่งมียิ่งสาวลูกงามงามหนึ่ง
ฟังให้จังหวะ
อ่ะ
จังหวะน่าจะไม่ต้องเพราะว่า
ต้องบอกว่า
จบแล้วยังคะ
จบแล้ว
เอ้าจบแล้วต้องตบมือหรือเปล่าเนี่ย1,000 กิโลจากกทม ไปไหนคะไปไหน1,000 กิโลเนี่ยไปไหน
น้องพันกิโลไปไหน
ไปไหนคะ
ไปชื่อของ
ไปซื้อของ ซื้ออะไรคะลูก
ไปชื่อให้พ่อ
ซื้ออะไรคะซื้ออะไร
ไปชื่อพี่ให้พ่อ
ซื้อพริก
ชื่อพี่ให้พ่อ
แล้วน้อง Power ชอบทานพริกไหมคะ
ชอบทานพริกพ่อ
พริกนี้มันเป็นยังไงพริกเนี่ย
พี่พ่อเป็นยังไง
รสชาติมันเป็นยังไงบ้างรสชาติ
ไม่ใช่
พริกอ่ะ
พริก
พริกมันเป็นยังไงรสชาติอร่อยไหม
พี่ อร่อยค่ะ
เหรออร่อย Power ชอบเคยทานพริกเลยคะลูก
ให้ชอบคือทานพริก
ค่ะเคยกินพริกแล้วพริกมันเป็นยังไงบ้าง
พี่เป็น
มัน
ส้มตำ
ส้มตำอ๋อส้มตำ Power กินส้มตำเป็นแล้วเหรอคะ
กินส้มตำกับ ถั่ว
กับถั่ว
ก็ถั่ว
ถั่วฝักยาวหรือถั่วลิสงคะถั่วแบบไหนคะ
ถั่วแบบไหนคะ
ถั่วแบบไหนถั่วเขียวๆนั่นเหรอ
ถั่วที่เขียวชิกวิน
อ๋อสีกรีนถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวเนาะอร่อยไหมคะ ทานเพราะน้อง
อร่อย
Power ชอบทานเผ็ดหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ ชอบทานเผ็ด
อ๋อเหรอคะ เวลาเผ็ดๆทำเสียงไงเวลาเผ็ดๆอ่ะ
เผ็ด
<laughs> แล้วต้องกินน้ำไหมถ้าเผ็ดเนี่ย
กินน้ำแล้วเผ็ดค่ะ
อ๋อ แล้วผลไม้ชอบไหมชอบทานผลไม้ไหมคะ
ช่วยทานผลไม้ค่ะ
ผลไม้อะไรที่ชอบคะ
ผลไม้ชุ่ม
อืม อะไรที่ชอบผลไม้ ผลไม้อะไรที่ชอบ
ผลไม้ผู้
ผลไม้โพโพ่ผลไม้สีม่วงนะลูก
สีม่วง
อะไรสีม่วงนะ
ส้มส้ม ส้ม
ชอบทานส้มด้วยอ๋อทานส้ม
ส้ม ส้ม ทางส้ม
แอปเปิลอย่างเงี้ยชอบไหมคะ
แอปเปิ้ลนี่ชอบค่ะ
ถ้าชอบแล้วมีอะไรที่ชอบอีก
ชอบ พ่อชอบค่ะ
มีอะไรอีกที่ชอบอ่ะผลไม้อ่ะ ไหนพูดให้ฟังหน่อยผลไม้ที่ชอบ
ชมพู่
ชมพู่ด้วยโอ้โห
พูดด้วย
ชมพู่ด้วย
พูดด้วย
ชมพู่อารยาหรือเปล่าชมพู่อะไร
ชมพู่อียา
<laughs> ผลไม้ชมพู่
ผลไม้ชมพู่กับส้ม
กับส้ม มีอะไรอีกมีอะไรอีก นี่แฟน FC ก็ได้ซื้อมาให้กินนะ ถ้าเราบอกว่าเราชอบอ่ะ
ชอบ
เล็บแมวอย่างนี้ชอบไหมเล็บแมว
เยี่ยมแมวชอบค่ะ
โอ้เคยกินเล็บแมวด้วยเหรอคะเนี่ย
คือกินเล็บแมวด้วย
มันเป็นลูกยังไงเล็บแมว
เป็น กินเป็นข้าวลูกแมว
โอ้ <laughs> เล็บแมวไม่ใช่ลูกแมวค่ะ <laughs> อ้าวผลไม้ผ่านไปแล้วเนาะเมื่อกี้บอกว่าชอบส้มกับ
ชอบชม
ชมพู่ใช่ไหมคะ
กับชมพู่
อืม แล้ว กับข้าวเรื่องกับข้าว
ค่ะ กับค่ะ
กับข้าวชอบทานอะไรคะ
ทาน
ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบกินข้าวกับอะไรครับลูก
ชอบกินข้าวกับส้มตำ
ส้มตำโอ้ย
กินข้าวกับส้มตำด้วย
ตำเป็นตำลาวหรือว่าตำไทยหรือว่าอย่างตำยังไงคะ
ตำยังไง
ใส่แบบปลาร้าไหมหรือว่าใส่แบบ น้ำตาล
ตาม
น้ำตาลปี๊บหรือว่ายังไง
พี่
ของ Power ได้ใส่ปลาร้าไหมคะ
คือตั้งแต่ ไม่ได้ใส่ปลาร้า
อย่าไปพูดใกล้บอกว่าอย่าพูดใกล้มองไม่เห็นหน้ามองไม่เห็นหน้า นี่มันไม่เห็นหน้า ใส่ปลาร้าไหมคะลูก
ใช่ ไม่ใช่ปลาร้า
หนูกินปลาร้าไม่ได้เหรอพ่อบอกไม่ต้องพูดใกล้
ผมไม่ใช่ปลาร้า
อ๋อไม่ชอบปลาร้าเหรอคะ
ไม่ชอบปลาร้า
มันเป็นยังไงปลาร้าเนี่ยถึงไม่ชอบ
ไม่ ทำไมถึงไม่ชอบปลาร้า
มันทำไมถึงไม่ชอบคะลูก
ทำไมถึงไม่ชอบ
เพราะอะไรถึงไม่ชอบปลาร้า
เพราะอะไร ถึงไม่ชอบปลาร้า
มันกลิ่นแรงหรือว่า
มากินนี่ล่ะ
เนาะ
เนาะ
แล้วชอบกินอะไรอีกคะ
ชอบกินถั่วฝักยาวกับ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวกับน้ำพริก
น้ำพริกโอ้ย อายุ2 ขวบ5 เดือนกินพริกแล้วเหรอคะเนี่ย
เดือนค่ะนี่
กินพริกแล้วเหรอคะ2 ขวบ 5 เดือน
ชอบ
นี่แว่นพ่อเท่หรือเปล่าเนี่ย
นี่เป็น พ่อที่ค่ะ
แล้ว Power ทำไมไม่ใส่แว่นนะครับเนี่ย ทำไมเอาขึ้นไปไว้ข้างบน กลัวคนมาขโมยหรือเปล่าใส่สวยหรือเปล่าเนี่ย สั่งเป็นเดือนนะเนี่ย30 บาทเนี่ยมันจะได้เนี่ย โอ้นี่โอ้โห โอ้ยสวยจริงๆเลยอ่ะ โอ้โห เอางี้แล้วกันกับข้าวชอบกินถั่วฝักยาวกับพริก
กับพริก
นะคะแล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรครับวันนี้
นะคะ กินข้าวกับส้มตำ
โอ้ส้มตำ
กินข้าวกับส้มตำ
ข้าวส้มตำด้วย
กินเส้นหมี่ด้วย
เส้นหมี่ด้วย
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 เส้นหมี่ด้วยอ๋อ อย่าลืมกดไลค์
พอแล้วใช่ไหม
กด subscribe ให้น้องเฟิร์น
ยังไม่ร่ำลาอะไรกันเลยอยู่ดีตัดบทจบเลยเหรอคะเนี่ย ชอบกิน วันนี้กินข้าวส้มตำ
กินข้าวกับส้มตำ
ผลไม้ก็มีอะไรนะส้มกับชมพู่
ชอบกับชมพู่
น้อง Power ชอบ ฟังเพลงอะไรคะเนี่ย
ชอบเพราะเพลงคณะรัก
อ๋อเพลงร้องว่ายังไงนะร้องให้พ่อฟังหน่อยไม่มีใครน่ารักเลย
อีกน่ารัก ชอบกับชื่อให้แต่ให้ไม่ดีไม่เข้าใจใครชักจะให้ฉันรักได้เปล่า
อ๋อรักได้เปล่า รักได้เปล่ารักได้เปล่า
แต่โฮโฮให้ฉันรักได้เปล่า
รักได้ไหมล่ะ
จบแล้วตบมือ
แล้วรักได้เปล่าเนี่ย ตบมือโอ้รักได้เปล่ารักได้เปล่า
แรกว่าเธอ
รักได้ไหมให้ฉันรักได้เปล่าเธอไม่ว่าอะไรจะเป็นเจ้าบ่าว
ใช่ว่า
<laughs> สนุกขนาดนี้เลยเหรอเพลงนี้ฮะโอ
จบ้แล้ว
อ่ะจบแล้วใช่ไหมโอเคถ้างั้น เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยว หาคำถามมาถามน้อง Power ก่อนวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยฝนตกก็เลย ลอง ถามน้อง Power เล่นๆดูเนาะ อ่ะอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดชอบใจให้น้องพูดด้วยนะคะ
วันนี้น้อง Power ขอตัวไปก่อนนะคะไปอาบน้ำก่อนนะคะวันนี้นะคะ อ่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสด
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ไหว้สวยๆนะสวัสดีค่ะไหว้สวยๆสูงๆหน่อยสูงๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ